สูงอายุตำบลนาเกาะนะครับ คุณแม่น้อยนะครับ คุณแม่การนะครับ และก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้มีส่วนผลักดันให้งานนี้เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับ บอกได้เลยว่าสมบูรณ์จริงๆนะครับ วันนี้ผมหัวเราะจนท้องแข็งนะครับเป็นช่วงที่อยู่ชายหาดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมครับ ได้ยินเสียงหัวเราะที่ชายหาดก็ดีใจด้วยครับหัวเราะจนท้องแข็งพอสาม
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่พาโยคนนี้มาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ โยกับนายกเนี่ยไม่คาดหวังอะไร ขอให้ผู้สูงอายุโรงเรียน ตำบลนาเกาะของเราเนี่ยมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีพลัง กลับไปดูแลครอบครัว กลับไปเป็นร่มโพล่มไทรไปเป็นปีก ไปเป็นแขนขา ไปเป็นร่มเงาให้ลูกหลาน ให้มีความสุขยั่งยืนนานตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องติ๊กมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหมครับวันนี้
มีค่ะก่อนที่จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ครับ
ได้ทราบข่าวว่าผู้สูงอายุมีของที่จะเซอร์ไพรส์
ว่า ครับ ซื้อไพ่เราอีกก่อนเหรอครับ
ท่านนายกโกกับคุณนายโยด้วยนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณว่างั้นเห็นว่าโอ้รถจอดที่ไรในเครื่องดื่ม
โอ้ ครับ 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 จอดปุ๊บเครื่องดื่มโอ้โหครับไม่ทันเลย
คนขึ้นรถไม่อั้น นะ ผู้สูงอายุท่านก็เลยเตรียมมาแล้วนะคะเตรียมตัวมาแล้วซ้อมกันมาดีหรือยังคะ
ครับ ครับ
ซ้อมกันมาหรือยัง
ซ้อมมาดีหรือยังครับ
ไหนทีมไหนยกมือ
ยกมือ
32 ชีวิตหรือ33 ชีวิตนะคะ
แกงนี่เขาเรียกตั้งชื่อใหม่แล้วน้องติ๊ก
แก๊งอะไร
ยายแรม
ยายแหลม ยายแหลมอย่าดูใส่แว่นแล้วเนี่ยตอนนี้
นี่ ยายแรมได้ไหนไปล่ะผมมาแล้ว แกงนี่ยายแรมทันทีเลย
เดี๋ยวก่อนที่จะสันทนาการกันนะคะมีทีมผู้สูงอายุนะคะท่านอยากจะมาแสดงเพื่อที่จะขอบคุณท่านนายกกับคุณนายโยใช่ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณท่านนายก ขอบคุณท่าน คุณนายโยขอบคุณท่านเลขาสมัยขอบคุณท่าน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทีมงานนะคะ
รองอนุทุสุดครับวันนี้
นำโดยคุณยายแลมนะคะ
ครับยายแรมอ่ะ
บนเวทีหรือข้างล่างคะ
เอาขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทีมงานคุณยายแรมหน่อย
เชิญค่ะ
วันนี้มีรางวัลให้ด้วยนะ
มีค่ะรางวัล
มีรางวัลให้ด้วยวันนี้รางวัลให้ด้วยครับเชิญครับทีมงานยายแรม
ค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
สัมภาษณ์ก่อนนะสัมภาษณ์
คุณแม่คะ กระโปรงนี่ซื้อมาจากไหนคะ
ดูการแต่งตัวกันแล้วกันน้องติ๊ก
รอบนี้พกกระโปรงมากี่ตัว
2 ตัวค่ะ
พรุ่งนี้มีไหมคะ มีอีกป้าเดี๋ยว
มีอีกวันนี้มีอีกดูแกแต่งตัวกันแล้วกันแกจัดเต็มอ่ะดูแกจัดเต็มกันแล้วกันยายแรม
คุณแม่ทีมงานมีกี่คนทีมงาน กางเกงก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ปานหัวหน้าสามารถนี่รู้ไหมว่าส่งกระขาด ริมแดงไหมคะเนี่ยริมแดงไหม
จะบอกนะว่าไปซื้อที่ร้านเดียวกับผมมา อันนี้หมาอะไรกัดผมมีลูซี่ที่หน้าอบตรถล้มขาดไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว เชิญทีมงานค่ะเชิญทีมงาน
ฝึกสอนโดยคุณแม่จันดาผู้อาพร
มาโรงเรียนหนูอย่างนี้หนูไปคิดกิจกรรมหนูยังคิดยากเลยว่าหนูจะเอาอะไรสันทนาการ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายถ้าเคี้ยวหมากก็สันทนาการเคี้ยวหมากเลย คิดหมากก่อนนะแรก
สันทนาการเคี้ยวหมากผ่าหมากอยู่ได้แค่นั้น
ครับ พาหมากอะไรกันครับเคี้ยวหมากพาหมากตามหมาก
เอาจริงๆเนี่ยกิจกรรมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นว่าผู้บริหารมาเล่นด้วย
ครับขอแจ้งปรบมือให้นายกโกครับนี่ครับนายกในดวงใจของพวกเราครับอยู่กับพวกเรานะครับนายกโกครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะ อย่างนี้ส่งคนที่เจ๋งที่สุด
เก่งที่สุดมา
ของกลุ่มขึ้นมาเสียงไก่ขันแล้วมาตอนตีสี่ไอ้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 
กลุ่มหนึ่ง ไก่ตัวนี้ทำไมห้าวจัง
มันเห็นไก่ผูบ่
ไก่ผู้มาห้าวเลย
เสียงไก่ขันแล้วมาตอนตีสี่ไอ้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 นี่จึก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 สามว่าไงคะ
อ่ะ ก็นึก ถึก
อ่าฮะ
โอ้ย
เสียงไก่ขันแล้วมาตอนตี อ่อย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  เอ้าเสียงปั่นไก่ขี่ขาวเนี่ย บ้านมันสั่นสั่นเพราะอะไร
อ้าว
จึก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  เอาใหม่เสียงไก่ขันแล้วมาตอนตีสี่อ่อยอ่อยอ่อย อ่อยอ่อยอ่อย
ไปอ่อยอ่อยอ่อยสลับไว้เออ
บ้านหลังนี้แล้วทำไมจึงสั่น จึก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 อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันอ่าฮะ อ่าฮะบ้านมันสั่นสั่นเพราะอะไร อ่อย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  โอ้ย คราวนี้ลงไปข้างล่างแล้วพาเพื่อนยืนขึ้นทำแต่ละกลุ่มนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์
ครับ ขอแจ้งประมือให้พรีเซนเตอร์หน่อยครับ
2 4โอแจ้เคลียร์ เขาแจ้งเงินนี่เห็นไหมมีแผนเนี่ยมีแผน
มีนัยยะ
ซะเถอะ
ว่ายังไงนะนางติ๊กว่าไงนะ
บอธรรมดาได้เนี่ย
คือบอกแก้เคลียร์
เขามาแจกเงินเทียตีมา พลาดแล้วแม่พลาดแล้วเนี่ย
แม่รอบนี้เขาแจกฝาเบียร์ ฝาเบียร์เยอะมาเลยมาแจกฝาเบียร์
อ่ะเตรียมตัวนะคะขยับเก้าอี้ออกขยับเก้าอี้ออกขยับเก้าอี้
ไอ้ก็
บ้านหลังนี้แล้วทำไมจึงสั่น อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน บ้านมันสั่นสั่นเพราะอะไร เอาโอเคเอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเหมือนจะไม่รอด
อี
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยสระอีเช่นอุดรธานี
ด้วยสระอี ธานี
อุดรธานีพี่ก็อยู่บ่ได้ อุดรธานีพี่ก็อยู่บ่ได้
อยู่บ้านใด
ก็เลยต้องย้ายไปจังหวัด
ไป วัด
เพชรบูรณ์ได้ไหมคะ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ได้ไหมมีสระอีไหม
มีสระอี ไม่มี
ไม่มีอ่ะอันนี้แค่สองอุดรธานีพี่ก็อยู่บ่ได้
เราตีแล้วพูดถูกแล้ว
อุดรธานีพี่ก็อยู่บ่ได้ก็เลยต้องย้ายไปจังหวัด
อุทัยธานี
เออ
อุทัยธานี
เกือบตาย
อุทัยธานีพี่ก็อยู่บ่ได้ อุทัยธานีพี่ก็อยู่บ่ได้ก็เลยต้องย้ายไปจังหวัด
เออสระบุรีอ่ะ
สระบุรี
ผิดก
สระบุรีพี่ก็อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
สระบุรีพี่ก็อยู่บ่ได้ก็เลยต้องย้ายไปจังหวัด
บุรีพี่ก็อยู่บ่ได้ ก็เลยย้าย
อุบลราชธานี
เอาอุบลราชธานี
อุบลราชธานี
เกือบตาย
ย้ายไปจังหวัด
เพชรบุรี
เพชรบุรี เพชรบุรีพี่ก็อยู่บ่ได้
เมื่อกี้ผมว่าเก่ง
เพชรบุรีพี่ก็อยู่บ่ได้ก็เลยต้อง ย้ายไปจังหวัด
อ่า
สิงห์บุรี
ไปบางระจัน
คุณแม่ทำตามหนูนะ หยิบหวี
เอาหยิบ
หยิบหวี
อ่ะหยิบ
มาหวีเกษา
ไม่มีเกษา
หวีซ้ายหวีซ้ายหวีขวาแล้วก็มาเอาขาไปหน่อยนึง
ไป เออ
ข้างขวาข้างขวาแล้วก็มาหวีแจ๊ะ
ข้างขวา
หวีแจ๊ะ
อืม
หวีแจ๊ะหวีแจ๊ะหวีแจ๊ะหยิบสบู่มาถูกายาถูซ้าย
ถูซ้ายถูขวา
ถูขวา แล้วก็มาถูแจ๊ะ
มาถู แจ๊ะ
หยิบกระจกมาส่องใบหน้าส่องซ้ายส่องขวาก็มาส่อง
เตรียมตัว
อ่ะ แจ๊ะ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 เท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะหยิบหวีมาหวีเกษาหวีซ้ายหวีขวาแล้วก็มาหวีแจ๊ะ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 แจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะหยิบสบู่มาถูกายะถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะวนถูแจ๊ะถูแจ๊ะถูแจ๊ะเอ้าถูแจ๊ะถูแจ๊ะถูแจ๊ะแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะหยิบกระจกมาส่องใบหน้าส่องซ้ายส่องขวาแล้วก็มาส่อง ส่อง แบบเนี้ยแค่นี้เลยเพลง
อันนี้คือ
ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดคนที่ใส่ต่างหูค่ะ ตัวแทนมาเปิดซอง
ตัวแทนมา เปิดกองคนแรกเลย